อ่ะสวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับยูดอลานะครับริมฝีปากแดงนะครับก็เราจะมาเล่นเกียร์เมื่อกี้ให้ดูกันอีกรอบหนึ่งครับเมื่อกี้ลบไปเกิดจากหนึ่งครับ ภาพไม่ตรงกับเสียงครับแล้วก็ อ่าไฟล์คลิปด้านหลังเสียด้วยครับแล้วก็ไม่เป็น HD อีกต่างหากครับ เข้ามาดูที่เกียร์เลยครับ นี่ครับเกียร์ยูดอลานะครับเราก็จะใช้รองเท้านักบวชนะครับแล้วก็อาวุธเทพพิทักษ์นะครับ ไม้เท้ากายสิทธิ์นางฟ้าแล้วก็ปีกเลือดสามอันนะครับ เข้าเกมกันเลยครับ ยูดอลาพี่เรียกยูดอลามาตลอดเลยนะก่อนหน้านี้ ยูดอลายูดอลายูดอลานะครับท่องไว้ท่องไว้ยูดอลายูดอลา <laughs> ซึ่งนักเวทแผ่นนี้แรงมากอยู่แล้วครับแล้วยูดอลาเนี่ยพี่ลองเล่นกับน้องๆกันเองเนี่ยออกเกียร์เซตเนี้ยคือพี่ไม่มีหาอะไรทำไงพี่ก็ชอบ test เกียร์พี่เลนไปเรื่อยเปื่อยใช่ไหม พี่ก็เกียร์เนี้ย ผ่าเซเบอร์ทีอะสามพันเจ็ดอะ ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยคลิปที่แล้วที่ลบทิ้งไปเนี่ย ผ่า นะครับขนาดของไม่เต็มอ่ะผ่าอัลฟาเข้าไปประมาณ สองพันแปด นะครับ ulti เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ารอบนี้จะทำได้ดีเหมือนรอบที่แล้วหรือเปล่าครับ หมดแรงเหมือนเดิมครับ เซต emblem ก็อันเดิมครับแล้วก็เกียร์อันเดิมครับ skill ปะทะก็ใช้สั่นไหวเหมือนเดิมครับ โอ้ยเอาจริงตอนนี้ที่เห็นน่ากลัวนาตาเลียครับ ฝั่งตรงข้ามมีคินนะครับมีนาน่าครับมีนาตาเลียครับมีอาไคมีอัลฟาครับ ฝั่งเราเนี่ยมีอาไคนะครับยูดอลานะครับแล้วก็เซเบอร์แล้วก็มีอาร์แล้วก็จอห์นสันครับ พี่จอห์นสันก็มา เอาจริงครับอย่างที่บอกครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยน่ากลัวนาตาเลียเพราะเราจะไม่เห็นเขาก่อนไงถ้าเกิดเขามาตีใบ้เราก่อนเนี่ยโอกาสเสียเปรียบเราสูงครับ
Mobile Legends!
จริงๆยูดาราไปเลนไหนก็ได้ครับแต่ไปกับพี่จอนน่าจะ work กว่าครับเพราะว่าพี่จอนมี slow โอ้ทำไมมันกระตุกกระตุกล่ะ
All troops deployed!
เน็ตพี่ปกติครับน่าจะเป็นจากเกมกระตุกนะครับ เนี่ยพี่ลองเปลี่ยน อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ Facebook มีการอัปเดตครับ
Let's see who has the last
จะกระตุกต้นเกมนิดนึงนะครับอันนี้ต้องขอโทษด้วยครับ Facebook มันอัปเดตพอดีครับ
We still have a score to settle.
จะพยายามขยับให้น้อยๆนะครับ นี่เราได้
Let's see who has the last laugh.
ได้รูน ได้รูนมาด้วยนะครับ น่าจะเสร็จแล้วมั้ง มาอัปเดตอะไรตอนนี้ใช่ไหมอัล ฟาแอบอยู่ในป่าครับ
Would you like to have a drink with
โอ้ยยำครับยำครับถอยไม่ได้ครับ โอ้ทำไมเขาเลเวลสองไวจัง
We still have a score to settle.
ไม่เป็นไรครับเราก็ต้อง safe safe ไป ก่อนครับเพราะว่า
Would you like to have a drink with me?
ยังกระตุกดุกๆอยู่ แอบหลังป้อมครับอย่าเดินออกไปก็พอครับ อ่ะ หายแล้วครับปกติแล้ว
We still have a score to settle.
ก็ไม่เดินครับเพราะว่าเขาอยู่แน่นอนครับ นี่ครับอัลฟาเข้ามาอีกแล้วครับ คือเขาจะเล่นเราให้ได้ว่างั้นแหละ
Let's see who has the last laugh.
เราก็อาศัยตอดคลิปไปก่อนครับช่วงต้นเกมเรายังทำอะไรไม่ได้ครับ แล้วก็รออีกสิบแปดวิถึงจะมี regen ด้วยครับ นี่ครับช็อตเข้าไปครับ ได้จังหวะก็แอบแอบช็อตไปครับเพราะว่าเข้าไปใกล้ก็เจ็บครับเนี่ย อัลฟาเขา skill มารัวๆครับ ไม่ออกครับ อยู่ในบ้านครับกลัวครับ ออกรองเท้าก็ได้ครับจะได้วิ่งเร็วเพิ่มอีกยี่สิบ ยี่สิบครับยี่สิบ แล้วก็เจาะเกาะเวทอีกสิบห้าครับ เนี่ย ดู skill ยูดารานะครับ
Initiate retreat! We still have a score to settle.
นี่แค่ต้นเกม นะอ้าวสวยเลยครับนี่ครับเอาเข้าไปครับ โอ้ย
First blood!
ช่วยพี่จอนสันไม่ไหวครับ
Let's see who has the last laugh.
ดีนะว่ายังหลบมาทัน เหมือนเดิมครับเราก็ต้องเรื่อยๆแหละครับเข้าไปใกล้มากไม่ได้ครับ
We still have a score to settle.
เพราะว่าเนี่ย คู่คอมโบอ่ะอย่างที่เห็นครับ มาแล้วครับ ช็อต ไว้
Let's see who has the last laugh.
พี่จอนสันขับรถติดอยู่กำแพงอยู่ตรงบ้านน่ะ
Would you like to have a drink with me?
อ้าวผ่าไปโดนนาตาเลียเฉยเลย โอ้อัลฟามาอัลฟามาอัลฟามา นี่ครับอัลฟา ล่วงแน่นอนอัลฟา
We still have a score to settle.
ยิงครับไล่ยิงอัลฟาดื้อๆนี่แหละ ไม่มีแล้วอ่ะ โอ้หมดครับ มานาหมดมานาหมดครับ คือจังหวะเมื่อกี้เราผ่าคีปครับแต่ไปโดนนาตาเลียครับแล้วเรา หมดแล้วด้วยครับ
Would you like to have a drink with me?
มานาไม่มีครับ ผ่าได้ทีหนึ่งเอากินเอาไป โอ้โห โอ้โหทีมเขาบุกโหดมากเลย
We still have a score to settle.
ต้องกลับก่อนแล้วครับ มานาไม่มีครับอยู่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับเนี่ยทีมฆ่ากันรัวๆเลย คือเราจะกลับตั้งแต่แรกแล้วครับแต่ว่ากะว่าเออฟาร์ม creep ก่อนค่อยกลับไง วิ่งขึ้นใหม่ๆครับไปเลนล่างครับ ยังไม่ได้ฆ่าเลยครับได้ assist มาหนึ่งครับ ลูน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 มีคนเก็บไปเรียบร้อยแล้วครับเราก็ ยิงยาวขึ้นไปเลยครับ โหมีนาตาเลียมาครับอ้าวขอก่อนเลยครับนาตาเลียเอาไปครับ ไม่ได้ครับโอ้ย เขาวิ่งหลบเข้าป่าพอดีครับเป้ามันจะล็อกที่ creep ทันทีเลย เอาเป็นว่าถ่าย creep ให้ไวๆแล้วกันครับหาเงินหา ของก่อนครับ
Let's see who has the last laugh.
มาอีกแล้วครับแพนด้าครับ โคตรกลัวเลยครับกลัวมันปั่นครับสั่นไหวยังไม่มีครับ ผ่าไปแล้วกัน ดัน creep ไปก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวอัลฟาเขาต้องมาแน่นอนครับดูเหมือนเขาจะเป็นเพื่อนกัน
Still have a score to settle.
ครับ ถอยครับยิงยาวครับ เหมือนเขาจะมาคู่กันนั่นแหละ
Let's see who has the last laugh.
อย่างที่บอกครับสายนี้มานาน้อยครับเน้น skill หนักๆเท่านั้นครับ ก็ต้องหาจังหวะดีๆครับแล้วก็ผ่าครับเนี่ยใคร เขามาอีกแล้วครับ
Would you like to have a drink with me?
แพนด้าเขามามีคินมาครับพี่จอนสันสตาร์ทรถมาแล้วครับ อ้าวสวยครับเอาไปเลยครับคินโอ้โหโดนแพนด้าแทนครับคินกระโดดไปก่อนครับมีนาตาเลียเข้ามาช่วยอีก โอ้เกมนี้น่าจะมันแน่นอนครับแต่ว่าเราต้อง save ดีๆแหละ คือดูฝั่งตรงข้ามเขาก็ไม่ได้ให้เราฆ่าง่ายๆครับนี่ช็อตคินเข้าไปครับ โอนาน่ามาครับแพนด้าเข้ามาปั่นอีกครับกระโดดถอยกลับหลังเข้าเข้าหลังบ้านก่อนครับ regen ครับ regen ครับนาตาเลียครับโอ้โห แพนด้าครับช็อตเข้าไปครับ เจ็บแน่นอน
Would you like to have a drink with me?
ครับ โอ้มีอัลฟาเข้ามาอีกครับยากมากเลยครับดูเด็กเขาเข้ามาเรื่อยๆครับ อัลฟาเราจะเข้าไปก็ไม่ไหวครับ นี่ยังก็แข่งเลย โอ้ย ulti เข้าไปทีวะโอ้โหไม่ถึงเยอะ ล็อกเป้าไม่ถึงเยอะมันล็อกเป้า creep ครับถ้าเกิดล็อกไม่ถึงมันจะล็อกเป้าหมายที่ใกล้ที่สุดครับ เอานะ เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น
Let's see who has the last laugh.
<laughs> ต้อง บอกงี้ครับเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นครับเดี๋ยวได้อาวุธเทพิทักษ์น่าจะดีขึ้นกว่านี้ครับ ช่วงต้นเกมนี่เราไม่ได้เล่นสาย cooldown ด้วยอย่างที่รู้ครับสายนี้มันใช้ skill ได้ไม่กี่ที mana ก็หมด แล้ว
Would you like to have a drink with me?
จึ๊บ โหตีแบบทรมานอ่ะเอาตีแบบทรมานก็เอาครับ ใช้ skill นี้ครับ skill นี้แรงครับพันเจ็ดครับ
Let's see who has the last laugh.
เลือด creep เท่าไหร่เนี่ยตีเทียร้อยเนี่ย
Initiate retreat!
โอ้ไม่มีใครช่วยด้วยนะครับ
We still have a score to settle.
อย่างว่าครับ ใครจะมาช่วยมึง <laughs> ฟาร์มอะไรไม่ฟาร์มฟาร์ม creep ตัวนี้ นี่แน่ นี่แน่ โอ้โหได้จนได้อะกลับบ้านก่อนครับ
Let's see who has the last laugh. Our turret has been destroyed.
เราใกล้ได้อาวุธเทพพิทักษ์แล้วครับ อีกนิดนึงครับ เขาบอกว่าจอห์นสันขายฟักนะครับเมื่อกี้ เลนกลางมีนาน่าครับแล้วมีอาไคครับเห็นแวบๆอยู่ข้างป่าครับ พี่จอห์นสันขับรถอีกแล้วครับ กล้าออกไปข้างๆอ่ะข้างป่าแม่งกลัวเจอนาตาเลียครับโอ้ นาตาเลียอยู่ข้าง
Would you like to have a drink with me?
ล่างครับ มีอาไคอยู่ครับเมื่อกี้ ไอแพนด้าหลินปิงมึงตายแน่นี่แน่ โอ้ยเป็นฝุ่นอ่ะเกิดขึ้นมาก็โดนอีกครับช็อตเข้าไปครับ
Let's see who has the last laugh.
ให้เพื่อนได้ฆ่าก็ยังดีครับ คือเราต้องผ่ารัวๆอยู่แล้วแหละ
Our turret has been destroyed.
จะมานั่งหวง skill เวลาช็อตก็ไม่ใช่เรื่องแน่นอนครับ ไปครับเดินเลนล่างครับเลนล่างมีนาตาเลียครับก็กลัวๆอยู่เหมือนกันครับ นี่ครับมาแล้วครับมาแล้วครับโจทย์โจทย์มาครับ อืม
Would you like to have a drink with me?
เอานี่ไป กินนาตาเลียเอานี่ไปกินเอานี่ไปกิน ไปไหนเล่ามาสิ ไม่ตามครับเจ็บครับ อาวุธเทพพิทักษ์มาแล้วครับ skill ทีละเก้าร้อยแล้ว
Let's see who has the last laugh.
ตี creep ไปเรื่อยครับช่วงต้นเกมอย่างที่บอกครับ มันยังทีเดียวไม่ตายแน่นอนครับ
We still have a score to settle.
แล้วก็เราออกยากด้วยครับ ข้างบนมีมาแล้วครับ ข้างบนมีวิ่งไล่อยู่สองครับเราต้องกลับบ้านแล้วก็ตามไปช่วยแล้วครับแพนด้าเราขึ้นไปเลนบนครับพี่จอนสันขับแหกโค้งขึ้นไปแล้วครับแต่ไปชนคินกับนาตาเลียเลนกลางครับ เหมือนพี่จอนสันจะโดนตีนครับ วิ่งตามขึ้นไปครับเลนกลางน่าลุ้นกว่าครับเลนกลางเนี่ยเป็นคินนะครับ ไม่รู้ว่าน่าลุ้นหรือไม่น่าลุ้นอ่ะ ผ่าคลิปไป
Would you like to have a drink with me?
โอ้ แพนด้าเลนบนโดนยับเลย นี่เราต้องอยู่ในโหมดเก็บเนื้อเก็บตัวขนาดนี้เลยเลยนี่ มาครับลากเข้ามาก่อนครับ ยิงอยู่ในป่านี่แหละ
Still have a score to settle.
ผมว่าทีมตรงข้ามเนี่ยน่าจะฆ่าเต่าอ่ะแต่ว่าไม่กล้าเข้าอ่ะไม่รู้อ่ะ นี่ครับนั่นไง นั่นไง
Let's see who has the last laugh.
โอ้โห ไม่กล้าเข้าจริงครับ อัลฟาครับ รู้สึกว่าอัลฟาเนี่ยจะมีสั่นไหวด้วยครับ โอ้โหพี่จอนขับรถแล้วครับช็อตเข้าไปครับ พี่จอนขับรถไปไหนวะ <laughs> พี่จอนแม่งขับรถไปไหนก็ไม่รู้ครับ ผ่าเข้าไปครับเอาเข้าไปครับหนึ่งอัลฟาครับหนึ่งอัลฟาหนึ่งอัลฟาแน่นอนครับ อุ้ยถอยครับกระโดดถอยไม่ทันครับกระโดดถอยยังติดกำแพงอยู่นาตาเลียเข้ามาช็อตครับแพนด้าช็อตไว้ก่อนครับโอ้ กลับเลย ครับ
Would you like to
ไม่สนอะไรทั้งนั้นแล้วครับ <laughs> มีอาได้ triple kill ไปครับ โอ้โหเนี่ยบอกแล้วครับเล่นตัวบางมันเป็นเหยื่อครับ พวกวิ่งใส่กันเลยครับกลัวนาตาเลียจริงๆครับ ดีนะว่ายังหยุดเขาไว้ทันนะเมื่อกี้ ไม่งั้นก็ตายเหมือนกันครับ วิ่งลงเลนล่างเลยครับเลนล่างเนี่ยมี rune ครับ เรียบร้อยไปแล้ว ไม่เป็นไรครับทีมเราได้ป้อมมาครับเราก็ดัน creep ไปครับเนี่ย ผ่าแรงอยู่แล้วครับ สายนี้ผ่าแรงครับแต่ว่า
We still have a score to settle.
ไม่เน้นถี่ แค่นั้นเอง นี่ครับ ผ่าเข้าไปครับนี่ทีละพันแล้วอ่ะ
Would you like to have a drink with me?
ก็เน้นผ่า skill หนึ่งก็ได้ครับ skill สองเนี่ยไม่ต้องเน้นมากครับเพราะว่า skill สองมันครึ่งหนึ่งของ skill แรกเองครับ
Let's see who has the last laugh.
นี่กด regen แล้วก็เดินเลนอื่นเลยครับใกล้เลเวลสิบสองแล้วเพราะว่าเสี่ยงครับ คือเดินเกาะหลังหรืออยู่ในป้อมหรืออยู่กับเพื่อนน่าจะ work กว่าครับอ้าวเรียบร้อยครับเอาไปอีกหนึ่ง combo ครับคินตายแน่นอนครับ
We still have a score to settle.
ใครได้ไปครับ แต่อย่างที่เห็นครับความแรงครับ skill ulti เราเพิ่งเลเวลสิบสองด้วย โอ้ตรงกลางนัว
Let's see who has the last laugh.
กันอีกแล้วอะ อย่ารีบนัวดิ จะตี creep เพื่อเงินอยู่ โอ้ทีมเราโดนเก็บไปสองเลย
Still have a score to settle.
อ้าวสวยเลยครับอาไคอาไค นี่ครับนาน่า ได้ค่าตัวแรกมาแล้วครับ มีนาตาเลียวิ่งวนวนวนอยู่ครับ เมื่อกี้ถ้าไม่มีนาตาเลียถ้ามีสั่นไหวน่าจะกระโดดไปเอานาน่าได้ครับทีนี้มันไม่มีครับแล้วก็ไม่กล้ากระโดดเข้าไปครับนาตาเลียเขาอยู่แถวนี้ครับ
Let's see who has the last laugh.
พี่จอนขับรถมาอีกแล้วครับแอบดีกว่าครับโหนาตาเลียไปเลนล่างครับนาตาเลียไปอยู่เลนล่างแล้ว พี่จอนแม่งแหกโค้งมา ชนป้อมครับ
Would you like to have a drink with me?
โอ้ยนาตาเลียนาตาเลียนาตาเลียนาตา มานี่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  โอ้ยหลบ
Let's see who has the last laugh.
นิดเดียวเองครับอย่างที่บอกครับกลัวนาตาเลียครับ โอ้
Would you like to have a drink with me?
โลกมันช่างโหดร้ายกับยูยูดอลลาร์ตัวเล็กๆนะครับ <laughs> กลับแทบไม่ทันน่ะ คือเวลาเราอยู่ในนั้นแล้วมันมันโดนใบ้ครับมันกระโดดจะไปไหนก็ไม่ได้ด้วยครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวได้ปีกเลือดก่อนนาตาเลีย เดี๋ยวเรามาชำชำระแค้นกันนะครับ มีอาขึ้นไปดัน creep ครับเราต้องไปหามีอาครับได้เงินครับ ไปหารเงินครับเรียกว่าไปหารเงินดีกว่าครับ ไปแบ่งเงินมีอามา ใช้ก่อนครับเราช้าอยู่แล้วครับโอ้นาตาเลียมาอีกแล้วครับนาตาเลียครับ
Still have a score to settle.
นาตาเลียครับช็อต creep เข้าไปครับเผื่อโดนนาตาเลียครับอู้มีมาอีกครับเอาคงเอาฟ้ามากันเต็มครับ
Your team destroyed a turret.
อ้าวอ้าวอย่างนี้ก็สวยเลยครับนาตาเลีย มันไม่เหมือนรอบเมื่อกี้แล้วนะ มันไม่เหมือนรอบเมื่อกี้นะครับ หนึ่ง combo เท่านั้นครับลงครับ นี่ครับกูเห็นเหยื่อแล้วครับเรียบร้อยครับ double kill ครับ
See who has the last laugh.
แพนด้ากระโดดเข้ามาเล่นใครก็ไม่รู้ครับ ตามไม่ทันครับแพนด้านี่ โอ้นิดเดียว วิ่งหน่อยลูกวิ่งอึดอึด <laughs> แพนด้ามึงแน่จริงกลับมาดิ แพนด้าบอกใครจะกลับมาให้มึงผ่า วิ่งลงเลนล่างไหมครับ บอกแล้วครับ ว่าความโหดเหี้ยมมันกำลังมาครับ นาตาเลียนี่โดนไป combo เดียวถึงกับนิ่งครับ เราใกล้ได้ปีกเลือดแล้วเหมือนกันครับ
We still have a score to settle.
ปัญหาคือตอนนี้นาตาเลียมันเกิดแล้วไงครับ นี่ครับเราผ่าหลอดนะครับทีละพันเจ็ดครับ ulti ไปเลยครับอือหือ ช่วยทีมครับช่วยทีมก่อนครับเดี๋ยวฝั่งตรงข้ามมาครับต้องรีบครับโอ้ไปช่วยทีมแต่เอาตูดมาอยู่ตรงนี้แม่งไม่ดีเลยวะ วิ่งหลบก่อนครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามจะมาก็จะมาข้างนี้ก่อนนะ ครับ
Still have a score to settle.
โอ้จะผ่าจะผ่าจะผ่าโดนไอ้นี่
Ally has slain Lord.
ถอยครับ ดีครับได้หลอดมานี่
Would you like to have a drink?
ทำให้เราได้เงินอีกสามร้อยครับ เราจะได้ปีกเลือดไวๆครับ หนึ่งพันกับเจ็ดสิบแล้วครับ ผ่าคลิปไปเรื่อยก่อนครับหน้าที่ครับ อยากได้รูนยังไม่กล้าไปเอาเลย
The last laugh.
นี่ดีกว่าครับรูนอันนี้ครับรูนรูนอันนี้ก่อนครับรูนอันนั้นไม่ได้ไม่เป็นไรครับ เอารูนอันนี้ก่อนก็ได้ครับ
We still have a score to settle.
เอาทีม เราไปแล้วอ่ะ ใจเย็นดิขอรูนก่อน โอ้ตีตั้งนานให้ผมเถอะพี่ครับ
Would you like to have a drink with me?
ทีมเซเบอร์ก็ตายนะครับไม่น่ารีบไป ปีกเลือดเรามาแล้วครับ มีนาตาเลียวิ่งเลนล่างครับเดี๋ยวเราเดฟนาตาเลียแล้วกันครับเพื่อนเราขึ้นไปเจอกับสี่ครับ
Turret has been destroyed.
เนี่ยนาตาเลียดันยาวแน่นอนครับเพราะว่านาตาเลียคิดว่าทีมเราออครับ แอบเลยครับแอบแอบรอนาตาเลียเลยครับ
Let's
โอ้ไปครับนาตาเลียกลับไปแล้วครับ
Turtle resurrecting soon. Would you like to have a drink with me?
เอาไปหนึ่ง combo ครับสำหรับนาตาเลียครับไม่รอดแน่นอนครับ
Kill.
พันเจ็ดเกือบพันแปดครับ combo เมื่อกี้ ชุดใหญ่ครับ โอ้คินคินเดี๋ยวเซเบอร์จับคินมานะ รู้เรื่องอ่ะ รอเลยครับ
We still have a score to settle.
นาน่าครับนาน่าเซเบอร์ต้องเอาแล้วครับ โอ้ยรอดไปอีกอะ
Initiate retreat!
กลับครับคินจะเล่นเราครับ
Has the last laugh.
โอ้ไม่ไหวครับ ช้าไปนิดนึงครับช้าไปนิดนึงครับนาน่าเขากดสั่นไหวออกไปได้ครับ
Still have a score to settle.
เอาคีปเข้ามาก่อนครับ กลับเลยครับเพื่อความชัวร์ครับ เพราะว่าเราก็มานาน้อยลงครับแล้วก็เลือดเหลือน้อยครับ regen ก็ยังไม่มาครับ นี่ดูพลังเวทตอนนี้ครับเลเวลสิบห้านะครับเจ็ดร้อยบวกแปดร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ แต่ผ่าเนี่ยมันรุนแรงเกินแน่นอนครับ ค่าได้มาสี่แล้วครับ เหมือนทีมเราจะเอาเต่าครับแต่ว่าก็กลัวนาตาเลียอยู่ครับ
Would you like to have a drink with me?
วิ่งตามพี่แพนด้าดีกว่าครับ
Initiate retreat!
อ้าวนาตาเลียนาตาเลียมาเล่นใคร นาตาเลียมาเล่นใคร โอ้ย เราวิ่งช้าครับ โอ้ยอัลฟาอัลฟาเล่นเราแล้วอ่ะ
Let's see who has the last laugh.
อือหือไม่น่าเลยครับ พลาดเลย เข้าไปจังหวะอัลฟาหันมาเห็นพอดีครับ โดนแทงก่อนครับ นี่ครับเซเบอร์เข้าไป ulti อัลฟาครับโดนแล้วครับ อาใครข้ามมาได้ตัวหนึ่งครับ ทีมเรามีอาตายไปครับ มีกำลังนัวกันอยู่ครับพี่จอนสันกับอาไคครับ อาไคทีมเราต้องถอยครับ นี่ครับเข้าไปเข้าไปช่วยจอนสันไว้ครับเข้าไปค้ำให้จอนสันครับ อาไคฝั่งตรงข้ามกระโดดมาข้างหลังเพราะว่ามีชุบครับจอนสันเราไม่มีเกาะแล้วครับ จอนสันเรายังไม่กลับนี่เดี๋ยวอาจจะตายได้นะครับ จอนสัน warp กลับแล้วครับเหลือใครเราตัวเดียวครับยังอยู่กลางสมรภูมิครับ
Still have a score to settle.
โอ้พี่จอนสันพาขึ้นรถหน่อยครับ
Resurrecting soon.
พี่จอนสันครับพี่จอนสันขับรถไม่นี่ ชิบหายแล้ว
Let's see who has the last.
ดูพี่จอนสันวนก่อนครับโอ้ตีโค้ง <laughs> นี่แหละครับอาศัยรถเขามาครับ ไม่จ่ายค่ารถก็อย่างเงี้ยครับไปได้แค่นี้ครับเขาบอก ได้มาพันเจ็ดครับ สำหรับการโจมตี skill หนึ่งครับ และ อยากได้ rune มากเลยครับตอนนี้
With me?
มา โอ้ข้างล่างมีคนจะเอาหลอดครับแล้วก็มีอาไคเราบวกอยู่ครับเราเข้าข้างหลังเราได้เปรียบแน่นอนครับนี่ครับนี่ครับล่วงครับ หนึ่งศพครับ แอบก่อนครับหลอดยังมีคนตีอยู่ครับแต่เราเนี่ยโดนหลอดสตันครับ
Like to have a drink with me?
โอ้งานหยาบมาก ไม่ให้ตีหรอกกลับแล้ว
Let's see who has the last laugh.
โอ้จริงๆถึงบ้านแล้วน่าจะรีเจนก่อนนะครับเอาไปเลยไปดิ มันไม่สตาร์ทรถนะมันรอครับ น่าจะการขับขี่ยังไม่คล่องตัวครับ combo ไปก่อนเลยครับไม่รู้ได้ใครก็กดไปก่อนครับเพราะว่าจะตายแน่นอนครับ
Would you like
อืม ช็อตไว้ครับช็อตไว้ครับยังรอดอยู่ครับอะใครจะเอาเราอีกครับ
Still have a score
ถอยแล้วยังจะมายุ่งอีก ผ่าคลิปก่อนกลับบ้านได้ไหม โอ้ไม่ไหวครับ
Let's see who has the last laugh.
ต้องบอกว่าสตาร์ทนานไปหน่อยครับสำหรับอ่าจอห์นสันครับ ถ้าเร็วกว่านี้อาจจะได้ค่าครับ แล้วว่า skill หนึ่งกับ skill สองเนี่ย เราผ่าใส่อัลฟานะครับไม่ได้ผ่าใส่คินครับคินแค่โดน ulti อย่างเดียวคินก็ถอยแล้ว ยิง ครับยิงครับ
Would you like to have a drink with me?
โอ้ไม่ทันอ่ะมีอาไวมากอ่ะ อยากได้อยู่ครับหลอดเนี่ย
Slain the turtle.
อัลฟาครับอัลฟามาครับต้องดูครับ ต้องดูตัวเข้าให้เราครับ นี่ครับ อือหือ พี่จอนครับพี่จอนพี่จอนไปแล้วครับพี่จอนไม่รู้จะชนใครครับโอ้พี่จอน โอ้ยมีข้างหลังมาอีกครับ ผ่าเข้าไปครับอันติครับ อัลฟาฆ่ามีอาเราไปครับ อะใครครับสตันไว้ก่อนครับสตันไอ้ลูกบอลไว้ก่อนครับ เราผ่าแรงอยู่ครับอยู่แนวหลังครับได้เปรียบอยู่แล้วครับแพนด้าครับเกิดขึ้นมาครับ วิ่งไล่ผ่าแพนด้าก่อนครับ
Drink with me?
ผ่าเข้าไปครับ ผ่าเข้าไปครับขอนตีทิ้งก่อนดิโอ้ย ไม่ได้นะครับเมื่อกี้แพนด้าไม่รู้ว่าใครได้ไปครับ ก่อค่าหกตายสองนะครับ รอปีกเลือดอันสุดท้ายครับ ของแรงชิ้นสุดท้ายครับ